สวัสดีครับ ชาว Mint บกเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชั้น M สยามพารากอนนะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่ามี guest แล้วมีคนมีคนคุยเป็นเพื่อนแล้วนะครับกับจูเนียร์นั่นเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ก้องครับ
สวัสดีครับ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าเราก็สนิทกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยชื่นชอบอะไรเหมือนๆกันด้วยนะครับ Fashion fine jewelry แล้วก็เรื่องเที่ยวอันนี้สำคัญเลย
ถูกต้อง
วันนี้พิเศษมาก ๆ นะครับ เราอยู่กันที่ Pop Up ของ Van Cleef and Arpels นะครับ ซึ่งอยู่ที่ชั้น M สยามพารากอนจะอยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบหก นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นรีบ ๆ นะครับ ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ รีบมาเลยครับ
นี่พี่ก้องผมบอกเลยว่าส่วนตัวรู้สึกว่า Van Cleef and Arpels เนี่ยเป็นจิวเวลรี่ที่รู้สึกว่าเปลี่ยนวันธรรมดาของเราที่แบบไม่อยากจะ
อืม
styling อะไรเยอะแยะ เช่นแบบใส่สร้อย ใส่ข้อมือใส่แหวนเงี้ยมันทำให้ complete look ได้ง่ายมากๆพี่ก้อง
ใช่ แล้วก็หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคอลเลกชัน Alhambra กันไปแล้วนะครับ เห็นบน rapper artist
โอ้ย
โมเดล celebrities มากมายนะครับก็เริ่มจาก
อ่า
หนึ่ง ดอกกลายเป็น สิบ ดอก ยี่สิบ ดอกนะครับ ก็ใส่กันแบบว่าเต็มไปหมดเลย
จริง
แล้วก็เป็นอะไรที่ฮิตมาก ๆ ในหมู่ celebrity นะครับ แล้วหลังจาก Alhambra นะครับ ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ มาดูคอลเลกชันจาก Van Cleef นะครับ ก็คือ Perlée นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูด้วยกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับ stack ของผมนะครับ และ stack ของคุณจูเนียร์นะครับ สังเกตได้นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อกี้หลังจากที่ได้ลอง collection Perlée นะครับ แล้วก็รวมจนถึง Alhambra ด้วย เป็นอะไรที่ mix and match ได้สนุกมาก ๆ นะครับ แล้วก็ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยครับ
เชื่อว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยคงมองว่าเฮ้ยมันจะดูเป็นแบบ feminine หรือเปล่านะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันสนุกมาก คือแบบ playful มากสามารถใส่ได้ยูนิเซ็กเลยนะครับ แนะนำ
แล้วก็เมื่อกี้ที่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือตัว Perlée แหวนอันเนี้ยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะแต่งงานหรือหมั้นนะครับ สามารถใช้เป็น wedding band ได้เลย แทนที่จะไปเป็นแบบว่าทองเรียบๆธรรมดานะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ได้ทุกวันนะครับ แถมยังได้แหวนที่มีความหมายแล้วก็เป็นของ Van Cleef ด้วย
เออวันนี้ถือว่าเปิดโลกผมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่ก้องมากที่พามาดูคอลเลคชันใหม่ครับผมของ
ยินดีครับ
Van Cleef and Arpels
ครับสำหรับชาว Mint ทุกคนนะครับที่สนใจนะครับ อยากมา visit Pop Up Store นี้นะครับ อยู่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบหก นี้เท่านั้นนะครับ แล้วใครอยากจะมา challenge นะครับ เล่นเกมที่มีคนใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในการเอาลูกบอล สาม ลูกเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับ ใครอยากจะ challenge เขานะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ if you get the time to spare ก็แวะมานะครับ ที่ชั้น M สยามพารากอนนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณจูเนียร์มาก ๆเลยนะครับกับการที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
ขอบคุณพี่ก้องเหมือนกันครับ
หวังว่าจะมีคอนเทนต์ดี ๆ ร่วมกันอีกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกดแชร์ กด subscribe channel ของ Mint Magazine กันด้วยนะครับ
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ